สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเก่งนะคะ เดี๋ยวขอทบทวนก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่อง อะไรเอ่ยจำได้กันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องการทำความสะอาดบ้านของเรานะคะ แต่วันนี้มีเรื่องใหม่มาสอนเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูเก่งจะสอนเรื่องห้องเรียนของเรานะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการร้องเพลงนะคะ เพลงสำหรับวันนี้ก็คือเพลง โรงเรียนของเรา โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เดี๋ยวคุณครูเก่งจะร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ แต่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแล้วเนาะ โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน พวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน เคยฟังกันไหมคะ ใช่แล้วหลายคนอาจจะเคยฟังมาบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับกิจกรรมในห้องเรียนของเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นด้วยกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเนี่ยก็คือเป็นการร้องเล่นเต้นรำ มีกิจกรรมต่างๆให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ เช่น เคลื่อนไหวตามจินตนาการ เคลื่อนไหวตามนิทาน เคลื่อนไหวตามเพลงแบบนี้นะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ นะคะ ก็คืออาจจะมีการเล่านิทาน ร้องเพลง หรือนำเข้าสู่บทเรียนแบบที่คุณครูเก่งสอนเด็กๆทุกวันแบบนี้แหละค่ะ ต่อไปก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์เนี่ยก็คือกิจกรรมศิลปะนั่นเองนะคะ ว่าวันวันหนึ่งเราทำอะไรบ้าง เช่น วาดรูประบายสี ฉีกปะนะคะ เอ่อ หรืออาจจะเป็นประดิษฐ์ วัสดุเหลือใช้นะคะ ประดิษฐ์สิ่งของต่างๆจากวัสดุเหลือใช้แบบนี้นะคะ ได้หมดเลย หรืออาจจะเป็นพิมพ์ภาพนะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมกลางแจ้ง เราจะไปทำกิจกรรมกันนอกห้องก็ได้หรือในห้องเรียนก็ได้ ถ้าพื้นที่เรากว้างพอนะคะ เราก็สามารถทำกิจกรรมในห้องได้นะคะ แต่กิจกรรมกลางแจ้งส่วนมากเราจะไปทำที่สนามนะคะ หรือว่า เป็นสนามฟุตบอลหรือว่าเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ ได้หมดเลย กิจกรรมที่เป็นกิจกรรมกลางแจ้งก็อาจจะเป็น เอ่อ เป็นวิ่งนะคะ เป็น เอ่อ กิจกรรมวงกลม เช่น มอนซ่อนผ้า หรือกิจกรรมที่เราทำ หรือเป็นกิจกรรม เอ่อ พื้นบ้านนะคะ ขี่ม้าส่งเมือง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ วิ่งผลัด วิ่งเปรี้ยว ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมเสรีนะคะ กิจกรรมเสรีก็คือ เราจะทำกิจกรรมนี้ในห้องเรียนของเรา ในมุมต่างๆนะคะ มุมเกมการศึกษา มุมหนังสือ มุมวิทยาศาสตร์ มุมดนตรีนะคะ เด็กๆสามารถเล่นตามมุมได้ ต่อไปนะคะ เป็นเกมการศึกษานะคะ เกมการศึกษานี้อาจจะทำร่วมกับเพื่อนนะคะ โดยคุณครูจะเป็นคนกำหนดนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆจะ เล่นเกมอะไรนะคะ หรือเด็กๆอาจจะเลือกได้นะคะ จากกิจกรรมที่คุณครู มีให้ คุณครูอาจจะมีให้เลือกกิจกรรม เอ่อ เช่น เอ่อ จิ๊กซอว์นะคะ หรืออาจจะเป็น จับคู่ภาพกับเงา จับคู่หางกับ หาง เอ่อ หางของสัตว์ ให้เด็กๆหารูปหางของสัตว์นะคะ อะไรแบบนี้ หรือหาส่วนประกอบของบ้านแบบนี้นะคะ จะมีกิจกรรมให้เลือกหลายๆ หลายๆอย่าง แล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยเลือกทำกิจกรรมที่เด็กๆชื่นชอบนะคะ ไปตามโต๊ะไปตามอะไรของ เอ่อ ที่คุณครูจัดไว้นะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยนะคะ โดยการอ่านหนังสือนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือได้เลยนะคะ อ่า ให้เด็กๆหาหนังสือเล่มนี้นะคะ อ่านเก่งเขียนเก่งนะคะ บทที่หก สระอามีตัวสะกด ตัวสะกดก็คือว่า เวลาเราเขียนกอากาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมีงองู นอหนู หรือมอม้า หรือว่ายอยักษ์ วอแหวน กอไก่ ดอเด็ก บอใบไม้แบบนี้นะคะ เป็นตัวสะกด เรามาเริ่มที่ ตัวแรกกันนะคะ กออางอกางนะคะ กออางอกางกางเอกกาง กออางอกางกางโทก้าง กออางอกางกางตีกาง กออางอกางกางไม้จัตวากาง กางกางก้างกางกาง นะคะ ต่อไปคำที่สองนะคะ บออานอบาน บออานอบานบานเอกบาน บออานอบานบานโท บ้าน บออานอบาน บานตรี บาน บออานอบาน บานไม้จัตวา บาน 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 บ้าน บาน บาน ต่อไปนะคะ จออามอ จาม จออามอจาม จามเอก จาม จออามอจาม จามโท จ้าม จออามอจาม จามตี จาม จออามอจาม จามไม้จัตวา จาม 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 จ้าม จาม จาม ยากไหมคะลูก ยากเนาะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่งเองนะคะ ต่อไปนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ อ่ะให้เด็กๆหาหนังสือเล่มนี้นะคะ บุคคลในโรงเรียนมีหน้าที่อะไรนะคะ หาแล้วก็เปิดหน้านี้เลยนะคะ เออหน้านี้นะคะ คุณครูกิ่งสอนเด็กๆแล้วนะคะ เรื่องบุคคลในโรงเรียนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แต่วันนี้ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดเป็นการทบทวนเนาะ อ่ะคุณครูนะคะ คุณครูทำหน้าที่อะไร สอนหรือว่าเล่นคะ คำไหนถูกต้องหนูวงกลมนะคะลูก ต่อไปนะคะ นักเรียนทำหน้าที่อะไร นอนหรือเรียน หนูก็วงกลมนะคะ ภารโรงมีหน้าที่กวาดหรือว่าเล่านิทาน ทำหน้าที่อะไรหนูวงกลมได้เลยนะคะ แม่ครัวทำหน้าที่ทำอาหารหรือปลูกต้นไม้นะคะ อันคำไหนใช่หนูวงกลมได้เลยนะคะ เสร็จแล้วหนูเปิดหนึ่งหน้าค่ะ หน้านี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ ดูที่มุมต่างๆของห้องเรียนที่เราเรียนวันนี้นะคะ เช่น มุมบล็อกที่เขาให้มานะคะ มุมบล็อกเนี่ย มีเด็กอยู่ทั้งหมดกี่คนคะลูกอ่ะหนูนับนะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มีสี่คนนะคะ หนูก็จำไว้นะว่าอ่ะมุมบล็อกมีคนชอบสี่คนต่อไปมุมหนังสือมีกี่คนนับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะมีห้าคน ต่อไปมุมศิลปะมีหนึ่ง สอง สามนะคะ เขาบอกว่าอ่ะดูโจทย์นะ โจทย์ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามีเด็กอยู่ในมุมใดมากที่สุด มากที่สุดเลย มุมไหนคะ ใช่แล้วค่ะ มุมหนังสืออ่ะเขาบอกว่ามุมบล็อก มุมศิลปะ หรือว่ามุมหนังสือนะคะ มุมไหนใช่มีเด็กมากที่สุดนะคะ หนูก็วงกลมเลย มุมหนังสือใช่ไหมอ่ะใช่ หนูก็วงกลมนะคะ แล้วต่อไปเด็กที่อยู่ในมุมที่น้อยที่สุด มุมไหนที่มีเด็กน้อยที่สุดนะคะ มีมุมหนังสือ มุมบล็อก หรือว่ามุมศิลปะ มุมไหนใช่ หนูวงกลมเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็เรียนเรื่องกิจกรรมที่เราทำกันในห้องนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือนะคะ คำอ่านคำที่ มีตัวสะกดนะคะ ให้เด็กๆฝึกทบทวนด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ